เราเปิดร้านอะไรเปิดแรกอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรสักอย่าง ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วขออภัย ครกแรกแล้วแม่ค้าตื่นเต้นมาก
อย่าแซว
ขึ้นลิฟต์อีกรอบนึง
อีกรอบนึง ทำไมเขาไม่แถมนมเปรี้ยวสองอัน
เพราะเรามีอันเดียว
เรามีอันเดียว
ตื่นเต้น
พี่ตื่นเต้นกว่าเพราะพี่เพิ่งตื่น
พี่ตื่นเต้นพี่ไม่ได้ทำอะไรหนูว่าตื่นเต้น อาการมันออก ลูกค้าดูเนี่ยปูก็ไม่ใส่ให้ตอนแรก
เออมาก
ลูกค้าคนแรกไปส่งของ จากคลิปนั้นที่เราเปิดร้านนี่คือวันแรก
ไหน กี่วัน
ไม่รู้แต่วันนี้สงกรานต์อะ ไปส่งไรเดอร์ ที่สองของวัน ตกใจหมดเลย
หนูตกใจกว่า